Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bihi wa tauhida. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh ja'alahu Allahu lin-nasi nuran wa siraja. Allahumma salli 'alal qamarin munir wasarajin kabir wan bashirin nadhir nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin jami'an wa afrada amma ba'd. Fattaqullah ibadallah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. พี่น้องผู้ศรัทธาผู้มีอีหม่านแล้วทั้งหลาย ขอเน้นย้ำกำชับใช้ต่อพวกเราทุกคน ให้พวกเราทั้งหลายได้ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตักวา ที่แสดงออกด้วยกับการที่เรานั้น ปฏิบัติเชื่อฟัง และก็ทำตามในสิ่งที่ศาสนาได้สั่งใช้ให้กับพวกเรา และตักวา การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พวกเราทั้งหลายแสดงออกด้วยกับการละเลิก ละทิ้ง สิ่งที่เป็นข้อห้ามของศาสนา นี่คือเป้าหมายนะครับที่ พวกเราทั้งหลายได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ สิ่งหนึ่งที่จะนำพาพวกเรา ไปสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ก็คือการที่เรานั้น กระทำในสิ่งที่ศาสนาได้สั่งใช้ให้กับพวกเราได้กระทำ และก็ห่างไกลนะครับสิ่งที่เป็นข้อห้ามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เตือนพวกเราให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นข้อห้ามต่างๆของศาสนา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่พวกเราทั้งหลายมักจะได้ยินได้ฟังนะครับสิ่งที่คอเตบ สิ่งที่บรรดาครูบาอาจารย์ได้สั่งใช้ให้กับพวกเราได้เข้าใจ หนึ่งในคำที่เราได้ยินเป็นประจำนั่นก็คือเรื่องราวของการตักวา ตักวานี่พี่น้องครับ เป็นคำหนึ่งนะครับของศาสนา ถ้าเราได้ศึกษา ทำความเข้าใจนะครับถึงสิ่งที่เป็น คำสอนของศาสนาแล้ว เราจะเข้าใจว่าตักวาคือการที่เรานั้นระมัดระวังละเอียดละอ่อน ในการที่จะเชื่อ ในการที่จะปฏิบัตินะครับให้เสาะแสวงหาที่มา สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับที่เป็นหลักความเชื่อ หลักการปฏิบัติของเรานะครับ จะต้องมีที่มา มีคำสั่งที่มาจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่อยากจะพูดคุยกับบรรดาพี่น้องนะครับในคุตบะห์วันนี้นะครับ เรื่องหนึ่งพี่น้องครับ ที่ muslim นะครับและก็คนที่ไม่ใช่ muslim นั้นเนี่ยนะครับ ที่จะประสบนะครับในทุกยุคทุกสมัย ในสิ่งที่เป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือแม้กระทั่งนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นบททดสอบที่พวกเราทั้งหลายเข้าใจว่าสิ่งนั้นคือฟิตนะห์นะครับฟิตนะห์คืออะไรพี่น้องครับ ฟิตนะห์ก็คือบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ส่งมาทดสอบนะครับกับบรรดาผู้คนทั้งหลาย ไม่ได้หมายความว่าบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาให้แต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นเนี่ยนะครับ จะมีแค่เพียงบททดสอบที่นำมาทดสอบกับบรรดาผู้ศรัทธาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียว เราได้เห็นนะครับว่า ในทุกยุคทุกสมัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ส่งบรรดารอซูล ส่งบรรดาอัมบียะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเผยแพร่ให้กับบรรดาผู้คนได้เชื่อ เราจะได้เห็นนะครับว่า บททดสอบนะครับที่เป็นเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของดุนยาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของ ศาสนาก็ดีนะครับล้วนแล้วแต่เป็นบททดสอบนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะมาทดสอบอีหม่านของพวกเรา หนึ่งในอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ได้สื่อสารกับบรรดาผู้ศรัทธา แล้วก็สื่อสารกับบรรดาผู้คนทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันเอาไว้นะครับว่า ในทุกยุคทุกสมัยนั้นจะมีบททดสอบที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งมาให้นะครับ ในอายะห์กุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโองการหนึ่งพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินันคอฟิวันยัว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกจะทดสอบพวกเจ้าทั้งหลาย แน่นอนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันว่าพระองค์จะใช้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับมาเพื่อที่จะทดสอบบุคคล มาเพื่อที่จะทดสอบอีหม่านของเรานะครับ หนึ่งในบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันเอาไว้นะครับอันเข้านะครับ ความกลัว นะครับเป็นหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันเอาไว้ กลัวว่าจะยากจนกลัวว่าจะไม่มีกินกลัวว่าจะไม่มีคนคบนะครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันเอาไว้ วะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินันคอฟิวันยุ ความหิวความกระหาย เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งมาเป็นบททดสอบให้กับพวกเรา กลัวว่าจะไม่มีกินนะครับกลัวว่าจะไม่มีใช้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันเอาไว้ วะนักซิมมินันอัมวาลีวันอันฟุซี และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยืนยันเอาไว้ต่อไปในตอนท้ายของอายะห์เดียวกันว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทดสอบ บรรดาผู้คนทั้งหลาย ให้ สิ่งที่เขาเคยมีอยู่ ให้สิ่งที่เขานั้นนะครับเคยครอบครองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเงินทอง มากมายขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับวันหนึ่งต้องคิดนะพี่น้อง คิดนะครับว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาเนี่ยนะครับ แต่ละคนแต่ละคนถ้าพี่น้องย้อนดูนะครับว่า เราเนี่ยเกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้มีอะไรติดเนื้อติดตัวพวกเรามาบ้าง และถ้าวันหนึ่งสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ กับพวกเราเนี่ยนะครับ ในสิ่งที่เป็นความร่ำรวย ให้ในสิ่งที่เป็นทรัพย์สินและก็เงินทองแล้ววันหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกสิ่งต่างๆเหล่านี้ สิ่งที่เราเคยได้สิ่งที่เราได้เคยมีนะครับกลับคืนไป นี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกความกลัวความหิวแล้วก็การสูญหายในเรื่องราวของทรัพย์สินต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งปวงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันนะครับว่าจะส่งบททดสอบ มาให้กับบรรดาผู้คนทุกยุคทุกสมัย เพราะถ้าเราย้อนดูนะครับว่า ในยุคก่อนหน้าพวกเรานั้นเนี่ยนะครับมีบรรดาผู้คนจำนวนมากมายเลยทีเดียว ที่ขายศาสนาของเขาด้วยกับความกลัว ขายศาสนาของเขาด้วยกับความ อยากได้ ขายศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมจำนนในสิ่งที่ บททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ส่งมาให้กับเขาแล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของหลักการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของความเชื่อนะครับแม้กระทั่งขายศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺยืนยันเอาไว้ แต่ใช่ว่าพี่น้องครับ แต่ใช่ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาทดสอบพวกเราแล้วนะครับมันจะมีแค่เพียง 3-4 ประการที่เล่าให้กับบรรดาพี่น้องได้เห็นแค่เพียงเท่านั้นเปล่าพี่น้องครับ สิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันต่อไปอีกนะครับว่าลิกุลลีอุมมะตินฟิตนะตุน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก ทุกๆประชาชาติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและก็อนาคตนะครับ จะมีบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาให้ ที่เป็นบททดสอบที่ร้ายแรงยิ่งกว่า 3-4 สิ่ง ที่เล่าให้กับบรรดาพี่น้องได้เห็น หนึ่งในนั้นพี่น้องครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอุมมะตีประชาชาติของฉันเนี่ยนะครับ จะถูกบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุด นั่นก็คือในเรื่องราวของทรัพย์สินพี่น้องครับ เรื่องราวของทรัพย์สิน แล้วก็ฟิตนะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งมาทดสอบ ให้กับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นหมายถึงพวกเรา นั่นก็คือในเรื่องราวของสตรีเพศ นะครับ ทรัพย์สินนี่แน่นอนพี่น้องครับ เราได้เห็นตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องราวของศาสนาอย่างเดียวที่อัลลอฮ์จะส่งบททดสอบในเรื่องราวของทรัพย์สินมาเปล่าเลยพี่น้องครับ เปล่า แม้กระทั่งคนที่มีความรู้ แม้กระทั่งคนที่รู้หลักการของศาสนา แต่เราก็ได้เห็นนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อมีผู้หญิงเข้ามาเมื่อมีทรัพย์สินเข้ามานะครับจากเคยที่ยืนหยัดอยู่กับหลักการ ยืนหยัดอยู่กับความถูกต้อง ยืนหยัดอยู่กับสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท้ายที่สุดเป็นยังไงพี่น้องครับ พี่น้องอาจจะได้เห็นนะครับแล้วก็สัมผัสด้วยตัวของบรรดาพี่น้องเอง หนึ่งในสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเรานะครับว่ามาตารักตุ บะดีฟิตนะตุน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไม่มีฟิตนะห์ใดหลังจากที่ฉันได้จากพวกท่านไปแล้ว วันที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดนี่พี่น้องครับรอซูลยังมีชีวิตอยู่ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่แล้วก็รู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับประชาชาติ กับประชาชนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลจึงบอกนะครับว่า ไม่มีฟิตนะห์ใดที่หลังจากที่ฉันนั้นได้จากพวกท่านไปแล้ว อะดัรอะลัลลิจาลิมินันนิซานที่มันจะร้ายแรง ที่มันจะอันตรายสำหรับบรรดาผู้ชายหรือบุรุษเพศทั้งหลาย มากไปกว่าสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกก็คือในเรื่องราวของสตรีนั่นเอง สตรีนี่พี่น้องครับ เอาแหละ ด้วยธรรมชาตินะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างผู้ชายขึ้นมา สร้างผู้หญิงขึ้นมาของมันคู่กันนะพี่น้อง ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนะครับคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้เราได้เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้นะครับแล้วก็หาความสุขนะครับผู้ชายก็หาความสุขจากสตรีเพศ แต่เอาแหละพี่น้องครับในเมื่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันเอาไว้แล้วว่ามันจะไม่มีอะไรที่จะร้ายแรงไปกว่าตอนที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่แล้วก็เสียชีวิตลงไปมากไปกว่าสตรีที่จะทำให้นะครับเป็นบททดสอบให้กับบรรดาผู้ชาย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ หนึ่งในเหตุการณ์ที่เราได้เรียนรู้จากสิ่งที่เป็นเรื่องราวของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า กุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เล่าเอาไว้ในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของคนดีเท่านั้น กุรอานไม่ได้พูดนะครับถึงหลักการ ฮิดายะห์ทางนำที่จะนำพาพวกเราไปสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียว ในกุรอานนี่พี่น้องครับถ้าเราศึกษาและก็ทำความเข้าใจ เราจะได้เห็นนะครับว่า กุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนดีก็เล่าเอาไว้คนชั่วชั่วสุดๆอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ มีทั้งคนดีมีทั้งคนชั่วคนดีก็คือการที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าให้กับพวกเราได้เห็นว่าคนอย่างนี้นะคือคนที่ดีในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนดีอย่างเงี้ยนะที่เราจะต้องเอาเป็นเยี่ยงเอาเป็นอย่างในการที่จะดำเนินชีวิตของพวกเราเหมือนกับคนดีที่อัลลอฮ์กล่าวเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และคนดีนี่สำคัญมากๆพี่น้องครับ คนดีๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าเอาไว้ในกุรอานไม่ใช่หมายความว่าเป็นแค่นบีเป็นรอซูลอย่างเดียว คนธรรมดานี่ก็มีนะพี่น้อง คนธรรมดาคนซอและห์ที่สอนลูกสอนหลาน ให้ดำเนินชีวิตอยู่บนวิถีทางของความถูกต้อง หนึ่งในบุคคลพี่น้องครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าเอาไว้ในกุรอานไม่ ได้มีสถานะของการเป็นนบีเขาชื่อว่าลุกมานพี่น้องครับลุกมานเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนหนึ่ง ที่เขาสอนอย่าได้ตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้ทำชีริกสอนลูกสอนหลานจนกระทั่งอัลลอฮ์เอาไปเล่าเอาไว้ในกุรอาน แต่ ก็มีบุคคลจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวพี่น้อง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไปเล่าเอาไว้ในกุรอานถึงพฤติกรรมถึงการกระทำของเขาที่เป็นพฤติกรรมที่เลวทราม หนึ่งในนั้นพี่น้องครับถ้าเราศึกษา และก็ทำความเข้าใจนะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมานะครับมีนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่า ชื่อของเขาก็คือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามพี่น้องครับ หนึ่งในนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ถูกบททดสอบนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับส่งมาให้ แล้วนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนี่พี่น้องครับเป็นบุคคลที่เติบโตนะครับมีคนที่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่ชุบเลี้ยงนะครับหลังจากที่ตัวท่านนั้นเนี่ยนะครับ ถูกซื้อไป หนึ่งในบททดสอบพี่น้องครับที่อัลลอฮ์เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับในขณะที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนี่พี่น้องครับถูกบททดสอบในเรื่องราวของสตรีเพศเนี่ยนะครับ มีสตรีนางหนึ่งพี่น้องครับที่เป็นคนเลี้ยงดูนะครับเป็นคนที่ดูแลนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับ พี่น้องรู้ไหม ในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าถึงอายะห์กุรอานองค์การนี้เนี่ยนะครับได้ยืนยันเอาไว้ว่านะครับ ในขณะที่สตรีนางเนี่ยนะครับ ได้อยู่ในห้องในที่อาศัยของนางนะครับแล้วก็ต้องการที่จะหลอกลวงให้นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนั้นเนี่ยนะครับได้ประพฤติผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นางบอกกันนะครับ นางบอกกับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามว่าหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับนางจะล็อกประตูอย่างดีจะปิดหน้าต่างอย่างแน่นนะครับแล้วก็เชื้อเชิญให้นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนั้นเนี่ยนะครับได้ร่วมนะครับหลับนอนกับนาง แต่พี่น้องรู้ไหม สิ่งที่สตรีนางนี้บอกกับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามว่า หากมัดแม้นว่านบียูซุฟอะลัยฮิสสลามปฏิเสธ ในคำเชื้อเชิญของนางแล้วเนี่ยนะครับชะตากรรมของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามต้องเข้าไปอยู่ในคุกนะครับต้องถูกจับไปลงโทษ แต่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามด้วยการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องและก็คุ้มครองนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ละคนแต่ละคนนบียูซุฟพี่น้องครับเลือกนะครับหนทางที่พวกเราทั้งหลายอาจจะไม่ได้เลือกเหมือนกับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็ได้นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามพี่น้องครับเลือกที่จะถูกจองจำ เลือกที่จะถูกคุมขังเพราะอันเนื่องมาจากนางปฏิเสธในเรื่องราวของฟิตนะห์ของผู้หญิงสตรีเพศ แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องครับพี่น้องเชื่อไหมว่า ในวันกิยามะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับที่พวกเราทราบว่า ความหวาดกลัวและก็ ความคิดของพวกเราเนี่ยนะครับ หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฟื้นคืนชีพพวกเราขึ้นมาเนี่ยนะครับ พวกเราจะอยู่ในสถานะของคนที่ฟื้นตรงไหนตื่นมาตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น นะครับพร้อมกับนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมาตัดสิน จะมาคิดบัญชีกับพวกเรา ว่าผลงานใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ของใครดีกว่ากัน หนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญพี่น้องครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันเอาไว้ว่าผู้คนที่รอการสอบสวนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดวงอาทิตย์นี่พี่น้องครับอยู่เหนือศีรษะของเขานะครับแค่เพียง100 ไมล์ด้วยกันประมาณนั้นนะครับ ทุกคนจะอยู่ในสภาพของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปบางคนเหงื่อนี่พี่น้องครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ฟังนะครับว่า เหงื่อของบุคคลที่เขาเรียกว่าเป็นคนชั่วๆเป็นคนที่ไม่ค่อยเอารู้เอาชี้ในเรื่องราวของศาสนา เหงื่อของเขานี่นะครับปิ่มจนกระทั่งเกือบที่จะมิดจมูกของเขา บางคนน้อยลงมานิดหนึ่งพี่น้องครับ เหงื่อของเขาท่วมถึงเอว บางคนน้อยลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับเหงื่อของเขาเนี่ยนะครับท่วมจนกระทั่งถึงตาตุ่มของเขา สภาพของแต่ละคนในวันกิยามะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องต้องไม่ต้องนึกภาพนะพี่น้องว่าคนอะไรเหงื่อของเขาจะออกมามากมายขนาดนั้นแต่คือความจริงที่ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ฟัง แต่ด้วยความเมตตาพี่น้องครับ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะทรงเมตตาให้กับบุคคล7จำพวกหรือ7กลุ่มเท่านั้น ที่จะได้รับร่มเงาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงเขามีร่มเงาในวันกิยามะห์ โดยที่ในวันนั้นไม่มีร่มเงาใดๆที่จะให้เขาได้พักพิงเลย หนึ่งในนั้นพี่น้องครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าถึงคนหนึ่งว่า รอยูลุนคนคนหนึ่งพี่น้องครับ ดะอัตฮุอิมรออะตุน ที่มีหญิงสาวนะครับ สวย รวย แล้วก็เป็นหญิงสาวที่ ผู้คนในยุคท้ายๆอย่างพวกเรามีความปรารถนามีความต้องการ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกหนึ่งในบุคคลที่จะได้รับร่มเงาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนนั้นคือคนที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ มาบอกมาขอร้องกับผู้ชาย คนเนี้ย ซาตุมันซิบินนะครับเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมวะยามาลิน เป็นหญิงสาวที่รูปงาม เป็นที่หมายปองของบุรุษเพศทั้งหลาย แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าถึงบุคคลนี้ว่าผู้ชายคนเนี้ย มีผู้หญิงมาบอกกับเขาให้เขาไปร่วมหลับนอนไปทำผิดประเวณีกับเขา แต่พี่น้องรู้ไหมเหตุผลที่เขาได้รับร่มเงาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือชายคนนี้บอกกับผู้หญิงคนนี้ว่ายังไงอินนีอาคอฟุลลอฮ์ ไม่ทำ เหตุที่ไม่ได้ทำนี่พี่น้องครับไม่ได้หมายความว่ากลัว นะครับคนจะมาเห็นเปล่า อินนีอาคอฟุลลอฮ์หมายถึงว่าที่ไม่ทำนั้นกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ในคือคุณลักษณะหนึ่งในการตักวาพี่น้องครับ ตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่แค่เพียงกลัวต่อหน้าคน ไม่ใช่เพียงกลัวแบบเขาเรียกว่าในที่เปิดเผยอย่างเดียวแต่ที่ไม่ทำอันเนื่องมาจากกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะลงโทษถึงแม้ว่าจะมีผู้หญิงรูปสวย รวยด้วยทรัพย์แต่ก็ไม่ยอมที่จะฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้แต่ละคนแต่ละคนมีบททดสอบแตกต่างกันออกไปบางคนอาจจะมีบททดสอบในเรื่องราวของทรัพย์สินบางคนกำลังจะอยู่ในช่วงวัยของการที่จะถูกทดสอบในเรื่องราวของผู้หญิงทำให้ต้องเปลี่ยนศาสนาทำให้จะต้องเปลี่ยนแปลงหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เอาแหละพี่น้องครับด้วยความอดทนนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้แต่ละคนบ่าวแต่ละคนเนี่ยนะครับมีขีดจำกัดในการที่จะรับมือในการที่จะอดทนต่อบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เท่าไหนอัลลอฮ์ไม่ทดสอบเรานะครับเกินความสามารถของพวกเรานะครับอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะนะซีมะลีวะละกุม วะลิซาอิลินมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ